สวัสดีครับทุกคนขอยินดีต้อนรับครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆทุกๆคนมาดูคาเฟ่ที่ร้านโซเมตเดี๋ยวมาดูบรรยากาศกันครับ วันนี้เรามากับใครบ้าง เดี๋ยว
ติ้งตอง
ไม่เดี๋ยวแหละไปเลยครับ
หลังจากที่ฉันเข้ามาก็เข้ามาดูภายในร้านจะมีขวดตั้งอยู่นี่คือขวดหาคู่
เนี่ย
สำหรับใครที่ต้องการหาคู่ก็เขียนเรื่องราวของตัวเองใส่ไว้ในขวดบรรยากาศหน้าร้านก็จะมีรถขับผ่านเป็นธรรมดาอยู่แล้ว
เนี่ย
คุณสามารถเลือกเมนูได้จากทางหน้าร้านบริเวณนี้ได้เลย เพื่อที่จะให้คุณตัดสินใจก่อนเข้าร้าน
แล้วพอคุณเข้าร้านคุณก็จะเจอหุ่น
ตุ้งนองตุ้งนอง
<laughs> อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ P' Duan กับ P' Max ซึ่งเป็นผู้ร่วมอุดมการณ์ในการ survey ครั้งนี้ ผมก็ไม่รอช้าเตรียมขึ้นจะไปเอ๊ะแต่เอกใจนิดนึงก็ตามพี่ทั้งสองคนขึ้นไปด้วยเพราะกลัว ไม่รู้ว่าข้างบนจะเป็นยังไง ระหว่างเดินขึ้นไปค่อนข้างที่จะวังเวงหน่อยๆ แต่พอมาเจอคนก็รู้สึกสบายใจขึ้น เอ๊ะมันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆ ทำไม P' Duan ขึ้นมาไวขนาดนี้ เอ๊ะหรือว่า P' Duan มีพลังวิเศษในการหายตัวขึ้นมา เพื่อไม่ให้เป็นการรอช้า ผมก็ถ่ายรูป แล้วก็ถ่ายวิดีโอเก็บ footage เพื่อให้ทุกคนได้เห็นว่าบรรยากาศภายในชั้น2นี่มีอะไรบ้าง ซึ่งก็สวยและแปลกตา